ສະບາຍດີ LT Vision Kolao เตรียมการผลิตประกอบรถยนต์ไฟฟ้า กลุ่มบริษัท Kolao หรือ Kolao กรุ๊ปเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ของนักลงทุนสาธารณรัฐเกาหลี ที่จดทะเบียนภายใต้ชื่อ Auto Work Kolao Developing Seoul มีโรงงานผลิตและประกอบรถยนต์แห่งแรกและแห่งเดียวในสปป.ลาว ที่แขวงสะหวันนะเขต เตรียมพร้อมการผลิตประกอบรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้า ปัจจุบันกลุ่ม Kolao อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท LVMC Holding ผลิตและประกอบรถยนต์ที่เป็นนิยมของตลาด เช่น เกีย ฮุนได แดฮาน และ Kolao เพื่อจำหน่ายตลาดภายในสปป.ลาวตั้งแต่ปี 2556 โดยเน้นกลุ่มลูกค้าธุรกิจขนาดเล็ก ขนาดกลาง และธุรกิจการเกษตร ท่านเสลิมไซ เที่ยงธรรม คณะบริหารงานสภาการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติลาว และคณะบริหารงานกลุ่มบริษัท Kolao ได้กล่าวในพิธีมอบรางวัลธุรกิจดีเด่นอาเซียนแห่งปีสปป.ลาว และพิธีมอบรางวัลนักธุรกิจชั้นนำดีเด่น สภาอุตสาหกรรมและการค้าแห่งชาติลาว ประจำปี 2021 ว่ากลุ่มบริษัทมีแผนที่จะพัฒนาคุณภาพการผลิตอย่างต่อเนื่อง และเดินหน้าผลิตสินค้าที่หลากหลาย เพื่อรักษายี่ห้อรถยนต์ของลาวให้เติบโตยั่งยืน ตอบสนองความต้องการของสังคม และเตรียมความพร้อมไปสู่การผลิตและประกอบรถยนต์ไฟฟ้าที่โรงงานในสะหวันนะเขต เพื่อรองรับตลาดรถยนต์ที่จะเชื่อมโยงกับระบบขนส่งแบบอัจฉริยะของบริษัทในอนาคต ทั้งนี้สถานการณ์การดำเนินธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ของสปป.ลาวในช่วงที่ผ่านมาขยายตัวช้า เนื่องจากผู้ลงทุนในอุตสาหกรรมดังกล่าวมีน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆ อีกทั้งเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ ใช้เทคโนโลยีและแรงงานจำนวนมาก มีต้นทุนการผลิตสูง ในขณะที่ความสามารถในการผลิตน้อย จึงเสนอให้รัฐบาลส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์ยานยนต์ที่ผลิตภายในประเทศ ปรับขึ้นอัตราภาษีการนำเข้ารถยนต์จากต่างประเทศ รวมถึงส่งเสริมการพัฒนาด้านบุคลากร และหลักสูตรสถาบันการศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะในสายงานการผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์ อันหนึ่งครับ เพื่อดำเนินการตามวาระแห่งชาติของสปป.ลาว ว่าโดยการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการคลัง ลดการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศ และส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าที่สปป.ลาว มีศักยภาพในการผลิต และเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา รัฐบาลสปป.ลาวมีมติว่าด้วยการรับรองการประกาศการใช้นโยบายการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ ครอบคลุมการไม่จำกัดโควต้าการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้า เพื่อส่งเสริมให้มีการแข่งขันด้านราคาตามกลไกตลาด การส่งเสริมให้บุคคลและนิติบุคคลภายในประเทศและต่างประเทศที่สนใจลงทุนสร้างโรงงานผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ และการประกอบรถยนต์ไฟฟ้า การสนับสนุนด้านภาษีการนำเข้าอุปกรณ์และอะไหล่ การส่งเสริมพัฒนาสถานีบริการชาร์จ และการกำหนดสิทธิพิเศษสำหรับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจะสามารถชำระค่าธรรมเนียมการใช้ถนนประจำปีในอัตราที่ต่ำกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างน้อย30%เมื่อเทียบกับรถยนต์ที่มีกำลังเท่ากัน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี